สวัสดีนะครับชาว YouTube วันนี้เราจะมากินไอติม Winnie the pooh รส Honey Milk and Strawberry นะครับ อ่ะ ดูแพ็กเกจเป็นอย่างนี้มันจะเป็นรูปหมีภูครับคุณ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแบบออกมามันจะเป็นรูปหมีแบบนี้เปล่าสวยมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะผมไม่มีขาตั้งกล้อง นี่หน้าตาไอติมหมีภูจะเป็นแบบนี้อ่ะอาจจะแบบ อืมเกือบตรงปกนะ แต่ก็ยังไม่ตรงปกมากนะฮะ เป็นหมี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 พับด้วยนี่เดี๋ยว นะเดี๋ยวผมขอชิมกันนะว่ามันรสชาติเป็นอย่างไร อืม กัดหัวหมีไปแล้ว อืม ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นรสน้ำผึ้ง นะครับ รสนมน้ำผึ้งรสนมน้ำผึ้งแต่ที่เขาบอกว่ามันมี and strawberry ผมว่าสตรอเบอรี่น่าจะเป็นเสื้อของหมีภูเนี่ยแหละ อ่าเดี๋ยวผมขอชิมเสื้อหมีภูก่อน อืมเสื้อสีเสื้อหมีภูเป็นรสสตรอเบอรี่ครับผม อ่ะ ใครสนใจกินรสหมีสตรอเบอรี่ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ Walls นะครับผม ราคาเท่าไหร่ครับผม สิบห้าบาทครับผม สิบห้าบาทก็ไปหาซื้อได้นะครับ โอเค